สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับ Banana Physics นะครับ EP นี้ก็จะมาต่อนะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ Harmonic อย่างง่ายนะครับสำหรับม.5 หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับสมการการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ หลายคนเปิดมาเทอมที่1เนี่ยจะมางงอยู่ตรงนี้มากว่าสมการการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ยมันมีที่ไปที่มาได้ยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าใครดูไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องพิสูจน์ที่มาก็ได้นะครับสำหรับระดับม.ปลายเนี่ยเราเน้นนำสมการครับจำให้ได้แล้วก็ไปใช้ให้ได้แทนค่าให้ได้แค่นั้นก็เพียงพอนะครับแต่ว่าเผื่อใครมีข้อสงสัยอยากสอบในระดับที่มันสูงขึ้นหรือว่าโจทย์ที่มันยากขึ้นอยากเข้าใจนะครับก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวครูจะหาวิธีการนะครับพิสูจน์ให้ดูว่าสมการในการคำนวณที่เราเห็นอาจารย์เขาสรุปในห้องเนี่ยมันมาจากไหนนะครับเริ่มต้นกันด้วย เราพยายามจะอธิบายการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับโดยการทดลองหนึ่งนะครับอันนี้ นักเรียนจะเห็นว่าข้างบนเนี่ย มันเป็นหลอดไฟนะครับแล้วก็ฉายแสงลงมานะครับให้มันมากระทบกับนี่ครับตรงนี้จะเป็นจานหมุนแล้วก็มีหมุดสีแดงเนี่ยปักไว้อยู่นะครับจานนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยๆในขณะที่ไฟก็ส่องลงมานะครับ สิ่งที่เราจะสังเกตเนี่ยคือเราจะสังเกตลักษณะของ หมุดที่หมุนไปนะครับตรงเงาที่อยู่ด้านล่างนี้ ไฟมันก็จะส่องกระทบหมุดและทำให้เกิดเงานะครับเคลื่อนที่กลับไปกลับมากลับไปกลับมานะครับบนพื้น พูดง่ายๆว่าเราจะนำ การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยนะครับมาช่วยอธิบายลักษณะการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับเพราะว่าเงาของวัตถุที่เคลื่อนที่กลับไปกลับมาจากการฉายไฟข้างล่างเนี่ย มัน เป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับครูจะให้นักเรียนดูคลิปนี้นะครับที่เขาทดลองไว้นะครับอันนี้คือการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกานะครับ นักเรียนสังเกตเงาที่เกิดขึ้นนะครับเทียบกับลูกกอล์ฟหรือว่าลูกอะไรสักอย่างครับที่หมุนอยู่ตรงจานหมุนตรงนี้เห็นไหมครับ ว่า พอเราดูจากด้านข้างเนี่ยแล้วสังเกตเงาเนี่ย ลูกกอล์ฟที่มันหมุนอยู่เนี่ยครับมันเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เลยครับอันนี้คือผลจากการทดลองที่มันเกิดขึ้นนะครับ เราเลยจะใช้การเคลื่อนที่แบบวงกลมมาอธิบายสมการการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ ถ้าวัตถุมันอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับปึ๊บ อย่างที่บอกการกระจัดเนี่ยวัดจากสมดุลออกมานะครับตรงกลางก็คือสมดุลระยะนี้ก็คือ amplitude สูงสุดนั่นเองนะครับเห็นไหมครับมันก็เปรียบเทียบได้ดูจากภาพด้านล่างก็เหมือนกันครับถ้ามวล ติดสปริงที่แกว่งอยู่ในแนวดิ่งนะครับมันก็จะสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่แบบวงกลมเพราะฉะนั้น มันมีปริมาณนะครับการเคลื่อนที่แบบวงกลมที่สำคัญตัวหนึ่งที่เราต้องอธิบายก่อน แต่นักเรียนเรียนไปแล้วตอนม.4 นะครับก็คืออัตราเร็วเชิงมุม หรือว่าความถี่เชิงมุมนะครับใช้สัญลักษณ์ตัวโอเมก้านะครับตัวเนี้ยเป็นปริมาณที่บอกว่าวัตถุของเราเนี่ย มันหมุนไปเร็วแค่ไหนนะครับ ในการเคลื่อนที่แบบวงกลมหน่วยก็เป็นเรเดียนต่อวินาทีควรอธิบายอย่างนี้นะครับเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆนะครับปึ๊บ สมมุติว่า เรามีวัตถุหนึ่งนะครับที่กำลังเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับครูผูกมวลติดไว้ประมาณนี้ปึ๊บ และมันแกว่งนะครับ มาจนถึงตำแหน่งนี้ เป็นจุดที่วัตถุอยู่ได้เป็นมุมเซตา ปกติถ้าเราจะหาความเร็วนะสมมุติเป็นการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงเราก็จะใช้ v เนี่ย เท่ากับ s ส่วน t แต่พอมันเป็นวงกลมปุ๊บเนี่ย ระยะตรงเนี้ยครับ s คือระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้เนี่ยมันวัดยากแล้วเพราะว่ามันโค้งแบบนี้ มันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็ การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยนะครับทิศทางของความเร็วมันเปลี่ยนตลอดเวลาทำให้มันมีความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับมันจะมาใช้สมการนี้ไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องวัด เป็น โอเมก้านะครับที่เป็นอัตราเร็ว เชิงมุมแทน โดยเปรียบเทียบกันนะครับซีต้าเนี่ยคือมุมที่มันกวาดไปได้มันคล้ายๆกับระยะทาง ก็ใช้เป็นเซตานะครับหารด้วยตัว t นะครับนี่คือที่ไปที่มาของโอเมก้าครับเราจะวัดจากมุมที่กวาดไปด้วยเทียบกับ ตัวของเวลานั่นเองนะครับก็เลยออกมาเป็นโอเมก้านะครับ เท่ากับเซตาส่วน t นี่เป็นสมการจากการเคลื่อนที่แบบวงกลมที่นักเรียนควรจะจำได้นะครับแล้วครูย้ายนะครับย้ายข้างนะครับเอา t ขึ้นไปคูณกับโอเมก้านักเรียนก็จะได้มุมนะครับเท่ากับ โอเมก้าคูณด้วย t นะครับนี่เป็นสูตรที่เราจะเก็บไว้นะครับเพราะว่าต่อไปมันจะมีความสำคัญใน สมการการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ก็เลยต้องอธิบายตรงนี้ไว้ก่อนนะครับว่าเซตาเท่ากับโอเมก้าส่วน t มาได้อย่างไรนะครับโอเมก้าคืออัตราเร็วเชิงมุมนะครับหน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาทีเซตาคือมุมที่กวาดไปได้และ t ก็คือเวลานะครับ ทีนี้มาต่อครับมาดูที่สมการแรกครับจากการทดลองเมื่อกี้นะครับตรงนี้เป็นจานหมุนวงกลมนะครับแล้วก็ให้นะครับ หมุดเนี่ยนะครับปักอยู่ที่ระยะนี้นะครับก็คือ ระยะ การกระจัดที่มันสูงที่สุดเนี่ยเราให้เป็นตัว r ก็ได้นะครับเป็นรัศมีของวงกลมวงนี้ หรือเท่ากับ a ที่เป็นแอมพลิจูดสูงสุดนะครับ นี่เป็นตัว a นะครับ เงาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ในแนวนอนนะครับส่วนจานหมุนมันก็จะอยู่ในวงกลมที่นักเรียนพิจารณาดูอย่างเงี้ยครับ เราต้องแตกเวกเตอร์นะครับ a ตัวเนี้ยนะครับห่างมุมออกมาเราจะได้เป็น a sin เซตาในลูกศรสีน้ำเงิน นะครับถามว่าทำไมต้องใช้ a sin เซตาเพราะเงาของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ในแนวนอนเราก็เลยต้องใช้ นี่ครับ amplitude ที่อยู่ในแนวนอน นะครับมาเพราะฉะนั้น x ที่เป็นตัวแทนของการกระจัดของเราเนี่ย พอนักเรียนแตกออกมาเนี่ยเรียนก็จะเห็นว่า x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ a sin โอเมก้าขอไป a sin เซตานะครับ นี่เป็นสมการแรกในการหาการกระจัดนะครับเมื่อ x เป็นการกระจัดที่ตำแหน่งใดๆนะครับ a ก็คือ amplitude สูงสุดนะครับ sin เซตานะครับเมื่อกี้เราพิสูจน์ไปแล้วนะครับว่าเซตาเนี่ยเท่ากับโอเมก้าคูณด้วย t นะครับครูก็เลยจะเปลี่ยน เซตาตัวนี้ให้กลายเป็นโอเมก้าคูณกับ t นะครับนี่เป็นสมการแรกนะครับที่เราจะต้องจำเอาไว้ทำอะไรนะครับเอาไว้หา การกระจัดที่ตำแหน่งใดๆนะครับอยากรู้การกระจัดที่ตำแหน่งใดๆก็แทนค่าลงไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ วัดจากสมดุลมา ถึงตรงที่เงาตรงนี้อยู่เอาสีน้ำเงินแล้วกันนะครับจะได้มองเห็นชัด นี่ครับ วัดจากตำแหน่งสมดุลมา เอา นี่ครับ มันก็เท่ากับเห็นไหมครับ a sin เซตาที่อยู่ข้างบนครับที่นักเรียนเห็นนี่เท่ากันก็เป็นตำแหน่งที่เงาอยู่นี่ก็คือสมการในการหาการกระจัดต่อไปครับทดลองเหมือนเดิมแต่ภาพนี้จะอธิบาย ยากหน่อยนิดนึงนะครับ สมมุติว่าเริ่มต้นของเราเนี่ยวัตถุอยู่ที่สมดุลก็คือตำแหน่งนี้ เงาก็อยู่ตรงกลางพอดีการกระจัดก็มีค่าเป็น0แต่มันแกว่งมาครับแกว่งมาเงาก็ขยับตามมาใช่ไหมครับทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมสำหรับการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ย ความเร็วเนี่ยมันจะมีทิศทางเนี่ยตั้งฉาก นะครับ ความเร็วจะมีทิศทางตั้งฉากนะครับ เสมอแบบนี้ กับแรงที่เข้าสู่ศูนย์กลาง ซึ่ง v ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยเท่ากับโอเมก้า r ทิศทางตามลูกศรสีเขียวแล้วก็มีขนาดเท่ากับโอเมก้า r เอาแบบนี้ก่อนนะครับ ทีเนี้ยเราก็แตก v สีเขียวออกมาปิดมุมตรงนี้มานะครับกลายเป็น v cos เซตาแตกห่างมุมออกไปเป็น v sin เซตาแบบนี้แต่ว่า v sin เซตาเนี่ยเราจะไม่ใช้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเงาของเราเห็นไหมครับ มันเคลื่อนที่ในแนวนอนเราก็ต้องใช้ความเร็วในแนวนอนคือ v cos เซตามาคำนวณ พูดง่ายๆว่านะครับ v ของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ย ในรูปนี้ก็จะเท่ากับ v cos เซตาครับคือเราสังเกตจากเงาที่มันอยู่ข้างล่างครับก็ต้องใช้ความเร็วในแนวนอนนะครับซึ่ง เรามาเปลี่ยนต่อครับจากความสัมพันธ์นะครับ ของ v เท่ากับโอเมก้า r ครูเปลี่ยน v ตัวนี้ นะครับในการเคลื่อนที่แบบวงกลมกลายเป็นโอเมก้า คูณด้วย r นะครับ เมื่อ r คืออะไรครับคือรัศมี ของวงกลมตัวนี้ครับรัศมีของการเคลื่อนที่แบบวงกลมแล้วก็ต่อด้วย cos เซตา ตรงนี้จะมีความสำคัญมากครับนักเรียนตั้งใจดู v เท่ากับโอเมก้านะครับ r ส่วน cos เซตาเนี่ย ก็คือ cos โอเมก้าคูณกับ t เนาะอันนี้เราพูดไปแล้วนี่ไม่มีปัญหา ถึงขั้นนี้แหละนะครับ ต่อไป ประเด็นมันจะอยู่ที่ cos ตัวนี้ เห็นไหมครับตรงนี้ ปึ๊บ มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีเซตาอยู่ตรงนี้ เราอยากหา cos เราก็จิกมุมไว้ cos เราก็ท่องว่าข้ามเห็นไหมครับมันคือระยะการกระจัด x ส่วนด้วยฉาก ขออภัย cos โอ้โหไปกันใหญ่เลยครับ cos คือชิดครับ ส่วนด้วย ฉาก ที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้น เราก็เลยเปลี่ยนได้ครับ v เท่ากับ โอเมก้า r นะครับจาก cos เซตานะครับก็เปลี่ยนเป็นชิดฉากซึ่งด้านชิดนะครับก็คือ root a กำลังสองนะครับ ลบด้วย x ยกกำลังสอง หารด้วยด้านฉากคือด้านที่ยาวที่สุดนะครับของ นี่ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากก็คือระยะ r นั่นเองนะครับหรือว่า เป็นแอมพลิจูดสูงสุด ครับ หลายคนอาจจะสงสัยตรงนี้นะครับว่าเฮ้ย root a กำลังสองลบ x กำลังสองมาได้ยังไงเนี่ยมันคือความยาวของตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากผมจะขยายตรงนี้ให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ปึ๊บเรารู้แล้วนะครับว่าตรงนี้คือ r นะครับ รัศมีของวงกลมซึ่งมันก็คือ การกระจัดสูงสุดที่มันจะมากได้แล้วนะครับ ด้านข้างล่างเนี่ยคือ x นะครับคือระยะการกระจัดที่เงาเนี่ยมันเคลื่อนที่ออกมาอยู่ตำแหน่งนี้ ให้เป็น x เราจะหาด้านนี้ เท่ากับเท่าไหร่ก็ใช้พีทาโกรัสครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสอง ด้าน c คือด้านนี้ ยาวที่สุดนะครับเราก็จะได้ a ยกกำลังสองเท่ากับ เห็นไหมครับ x ยกกำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสองครับจะหาด้าน b เนี่ย ก็ย้ายครับ x ไปลบกับ a กำลังสองเพราะฉะนั้น b เดียวเนี่ยก็จะเท่ากับ root ครับ a กำลังสองลบด้วย x กำลังสอง นี่เป็นที่มาของความยาวด้านตรงนี้นะครับ มาคอสก็ จิกมุมไว้คอสก็ชิดนะครับส่วนด้วยฉากมันก็เลยออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับชิดส่วนด้วย a ทีนี้ โอเค ทีนี้บรรทัดต่อมาครับใกล้แล้วเข้าสู่สมการเรา v เท่ากับโอเมก้า r ไอโอเมก้า r เนี่ย เห็นไหมครับรัศมีเนี่ยมันก็เท่ากับ ตัว a ที่เป็นแอมพลิจูดสูงสุด เพราะฉะนั้น ไอ r ตัวเนี้ย ก็เปลี่ยนเป็น a ได้ครับกลายเป็นโอเมก้าคูณกับ a นั่นเองนะครับบรรทัดต่อมา root a กำลังสองลบ x กำลังสองนะครับข้างล่างหารด้วย a อ่ะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ a ก็ตัดกับ a ไป ปึ๊บ ที่ไม่พอเดี๋ยวขอย่อตรงนี้นิดนึงครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยได้สมการการคำนวณความเร็วของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic นะครับเท่ากับโอเมก้านะครับ คูณด้วยนี่ครับที่อาจารย์สรุปให้ในห้องนะครับที่ไปที่มามันเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าบางคนเขาก็ใช้แคลคูลัสพิสูจน์นะครับแต่ว่านี้ครูพยายามจะ เอาความรู้ม.ปลายนะครับสำหรับม.5 เนี่ยมาพิสูจน์ให้ดูว่านี่คือที่ไปที่มาของสมการ เอาไว้หา v ที่ตำแหน่งใดๆ ก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับตรงนี้ สมการเมื่อกี้นะครับ ของ x เนี่ยก็เอาไว้หา x ที่ตำแหน่งใดๆก็ได้นะครับแต่ทีเนี้ยมันมีสูตรสูตรหนึ่งนะครับที่เราจะจำเอาไว้นะครับเพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการคำนวณ ถ้าเราจะหา v ที่ ตำแหน่งไกลที่สุด ตำแหน่งไกลที่สุด ขออภัย v ที่มีค่ามากที่สุดไม่ใช่ตำแหน่งไกลที่สุดต้องย้อนกลับไปดูคลิปแรกนะครับใครยังไม่ดูว่า v ที่มันมากที่สุดเนี่ยของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ยครับมันจะเกิดตรงตำแหน่งสมดุล ครับดูภาพนี้ครับใครที่ดูคลิปแรกเราจะเข้าใจครับ v ที่มากที่สุดมันจะเกิดที่ระยะสมดุลซึ่ง ระยะสมดุลเป็นระยะที่การกระจัดเป็นศูนย์ ครูกลับมาเมื่อกี้นะครับ กลับมาเมื่อกี้ ที่ตำแหน่งสมดุลเป็นตำแหน่งที่มีการกระจัดเป็นศูนย์เพราะงั้นถ้าเราแทน x เนี่ยเป็นศูนย์ ปึ๊บ สมการของเราเนี่ยก็จะเหลือแค่ a กำลังสองนะครับซึ่ง a กำลังสองมันก็ถอดรูทออกไปเป็น a นะครับคูณกับโอเมก้าข้างนอกทำให้ถ้าเราอยากหาอัตราเร็วสูงสุดของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ย v max ก็จะเท่ากับโอเมก้าคูณ a ใครยังไม่ทันอีกสักรอบนะครับ x เนี่ย เราแทนเป็นศูนย์เพราะ ความเร็วมันจะมากที่สุดตอนที่วัตถุอยู่ตำแหน่ง ที่ตรงกลางครับที่มีการกระจัดเป็น0 x นี่หายไปแล้ว ในรูทก็จะเหลือแค่ a กำลังสองเราถอดออกไปคูณกับโอเมก้านะได้เป็นสมการนี้ นะครับแต่ถ้าจะ v หา v ที่ตำแหน่งอื่นๆนะครับที่มันไม่ใช่ตรงกลางเนี่ยก็ใช้ตรงนี้ ครูเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับว่าตรงนี้คือ v ตรงกลางนะบางทีโจทย์ก็ชอบบอกว่า อัตราเร็วณตำแหน่งสมดุลนะครับ หรืออัตราเร็วมากที่สุดนะหาจากสมการนี้ สุดท้ายนะครับเราก็จะไปพิสูจน์ความเร่งนะครับไปพิสูจน์ความเร่งนะครับภาพนี้ปึ๊บ ลองทำความเข้าใจกันดูนะครับ ด้านล่างนี้คือเงาที่อยู่ในแนวนอนนะครับแล้วก็ระยะนี้ ก็คือระยะการกระจัดสูงสุดนะครับแต่ว่าความเร่งเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับวัตถุที่เคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยจะมีความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางเพราะงั้นเห็นไหมครับลูกศรสีเขียวเนี่ย ทิศของความเร่งเนี่ยจะพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับความเร่งจากการเคลื่อนที่แบบวงกลมหาได้จากโอเมก้ากำลังสองคูณด้วย a อันนี้ถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนต้องไปทวนม.4 นะครับแต่ว่า ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับสำหรับการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic อันนี้เราจะพิสูจน์ให้ดูเฉยๆนะครับใครจำไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเรียน harmonic ไม่รู้เรื่องแค่เอาสมการไปใช้ให้มันเป็นแต่นี่ครูขออธิบายย้อนกลับไป นะครับ A เข้าสู่ศูนย์กลางคือการเคลื่อนที่แบบวงกลมเราก็แตกเวกเตอร์นะ แตกขึ้นไปข้างบนเนี่ย เป็น A S เข้าสู่ศูนย์กลางนะ แล้วก็ sin ขออภัยครับ มันแย้งมานี่เนาะแตกขึ้นไปข้างบนเนี่ยเป็น A cos เซตาแต่เราไม่ใช้เพราะวัตถุเราไม่ได้เคลื่อนที่ในแนวดิ่งเราสนใจเงาเนี่ยที่มันเคลื่อนที่ในแนวนอนเราก็เลยแตกเวกเตอร์ลงมาตรงนี้นะครับกลายเป็น A sin เซตา นะครับเพราะว่าเปิดมุมลงมาไงก็เป็น A sin เซตานะครับ นักเรียนก็จะเห็นชัดเจนครับว่าการกระจัดเนี่ยมีทิศไปทางขวา เงาเคลื่อนที่ไปทางขวาแต่ว่าความเร่งเห็นไหมครับมีทิศตรงข้ามมาทางซ้าย นี่ครับเป็นเหตุผลว่าการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ย ความเร่งกับการกระจัดจะมีทิศตรงกันตรงกันข้ามนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาสมการนี้มานะครับว่า ความเร่งของการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ยแทนด้วยตัว a นะครับ มันจะมีขนาดนะครับ เท่ากับลบ a นะครับ ห้อยด้วย c นะครับเข้าสู่ศูนย์กลาง sin เซตา a เข้าสู่ center นะห้อยด้วยตัว c เล็กๆนะครับประมาณนี้ เป็นสมการตั้งต้นในการพิสูจน์ ต่อไปครับ บรรทัดต่อมาครับ ลบ IA ตัวนี้นะครับ ในการเคลื่อนที่แบบวงกลมก็หาจาก โอเมก้ากำลังสองคูณกับ A ครูก็เลยเปลี่ยนนะครับ กลายเป็นโอเมก้ายกกำลังสองคูณกับแอมพลิจูดสูงสุดที่วัตถุ เคลื่อนที่ได้ ไซน์เซตาเซตาตรงนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นโอเมก้า t เลยครับพูดไปหลายรอบแล้วปั๊บ นี่ นะครับอัตราเร็วเชิงมุมคูณกับเวลานะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยก็เลยเป็นสมการนะครับที่เราเอาไว้ คำนวณหาความเร่ง ได้นะครับแต่ทีนี้ ยังไม่จบครับ ลบ โอเมก้านะครับ ยกกำลังสองคูณด้วย a นักเรียนจะเห็นว่าไอ้ตรงนี้นะครับ ไซน์โอเมก้า t เนี่ย มัน ไปซ้ำกับ ข้างบน a sin โอเมก้า t เห็นไหมครับ มันไปซ้ำกับ x นะครับ ที่เป็นการกระจัดเพราะฉะนั้นทั้งก้อนนี้ครูลืมระบายสี a ด้วยทั้งก้อนนี้ ขอขยายออกมานะครับ ว่ามัน เท่ากับ การกระจัด x นะ เลยทำให้ความเร่งนะครับนักเรียนหาได้จากโอเมก้ากำลังสองคูณกับไอ้กรอบสีม่วงตรงนี้ ที่เป็น x นั่นเอง อันนี้คือ สมการที่เอาไว้หาความเร่งที่ตำแหน่งใดๆ a ที่ตำแหน่งใดๆเท่ากับลบโอเมก้า x ลบเนี่ยแค่บอกทิศทางว่าตรงข้ามถ้าเขาถามขนาดก็เอาโอเมก้ากำลังสอง นะครับคูณกับ x และ สมมติเขาถาม a ที่ตำแหน่งมากที่สุดต้องย้อนกลับไปดูครับว่าความเร่งที่มากที่สุดเนี่ยมันเกิดตรงไหนครับ จะเห็นชัดนะครับว่าความเร่งมากที่สุดเนี่ยเกิดที่ การกระจัดมากที่สุด การกระจัดมากที่สุดเราเรียกว่าแอมพลิจูดใช้สัญลักษณ์ตัว A เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาความเร่งที่มากที่สุด บริเวณปลายของการเคลื่อนที่นะครับ เราก็จะได้โอเมก้ากำลังสองเปลี่ยนตัว x นะครับเป็นตัว a คือแอมพลิจูดนั่นเอง นี่ ที่มากสุดนะครับ ความเร่งมากสุด ซึ่งความเร่งมากสุดก็จะเกิดที่ตำแหน่ง การกระจัดสูงสุด ก็เลยใช้ เป็น A นะครับมาปึ๊บใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วไม่เข้าใจเนี่ยไม่เป็นไรนะครับหน้าที่ของเรานะครับสำหรับม.ปลาย เรียนในห้องเนี่ย ให้จำแค่สมการหลักๆที่ใช้ในการคำนวณนะครับปึ๊บพวกนี้ เอาไปไว้นะครับในการคำนวณได้เลยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้มันเข้าใจนะครับ แต่เดี๋ยวครูคลิปถัดไปถ้ามีโอกาสจะมาสรุปทั้งหมดนี้ให้นะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก่อนจะไป มันจะมีปริมาณหนึ่งนะครับที่โผล่เข้ามาแล้วมีความสำคัญแต่ยังไม่ได้อธิบายคือเจ้าโอเมก้านะครับ โอเมก้าเนี่ย ขอที่ว่างตรงนี้แล้วกัน โอเมก้า ก่อนหน้านี้เราคุยกันไปว่ามันเท่ากับ มุมที่กวาดไปด้วยมุมที่กวาดไปได้นะครับเทียบกับเวลา นะครับและเรายังหาโอเมก้าได้ อีกความสัมพันธ์หนึ่งนะครับจาก ความถี่นะครับก็คือ2พาย คูณกับ f ที่เป็นความถี่ของการหมุนนะครับ และก็ f นะครับมีค่าเป็น1ส่วน t ก็เลย ได้เป็นสมการนี้ออกมานะครับปึ๊บ เราจะแปลงโอเมก้าได้ตามสมการนี้ถ้าเขาบอกความถี่มาก็ใช้ ตรงนี้นะครับที่ครูไฮไลท์สีเหลืองถ้าเขาบอกมาเป็นคาบการเคลื่อนที่ก็ใช้ตรงนี้ ถ้าเขาบอกมาเป็นมุมที่กวาดไปได้ก็ใช้ สีม่วงตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับโจทย์กำหนดอะไรให้มานี่ก็คืออัตราเร็วเชิงมุมนะครับที่เรา จำเป็นต้องหาโอเมก้าให้ได้นะครับบางทีเขาก็ไม่ได้บอกมาเราก็เปลี่ยนโอเมก้านี่เป็น2 พาย f นะครับเป็น2 พายส่วน t ตามแต่ข้อมูลที่โจทย์มีทั้งหมดนี้ก็คือการอธิบายนะครับที่ไปที่มาของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับสำหรับม.5 ก็หวังว่าคลิปนี้นักเรียนจะเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับครูก็จะมาสรุปความรู้ดีๆแบบนี้ให้ต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ พอเท่านี้ครับขอบคุณนักเรียนทุกคนมากครับผมสวัสดีครับ